ชาวเน็ตต่างถกเถียงกันวุ่นวาย หลังนายตำรวจใหญ่ บิ๊กโจ๊ก สุรเชษฐ์ หักพาล ถูกคำสั่งย้ายเข้ากรุ จากกรณีมีคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สองสามสองทับศูนย์ห้าหกสอง เรื่อง ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการเพื่อให้การปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ โดยให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจคนเข้าเมือง ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์ พบว่ามีการติดแฮชแท็กบิ๊กโจ๊กหายไปไหน หลังจากที่เมื่อวานนี้ เฟซบุ๊ก เพจสุรเชษฐ์ หักพาล และอินสตาแกรม ซึ่งใช้ในการเผยแพร่การดำเนินงานและการจับกุมคดีต่างๆ รวมถึงการรับร้องเรื่องร้องเรียนทางโซเชียลได้ถูกปิด และมีข่าวลือการย้ายบิ๊กโจ๊ก จนกระทั่งมีคำสั่งลงมาวันที่ ห้า เมษายนอย่างเป็นทางการ โดยพบว่ามีการลบประวัติบิ๊กโจ๊กในเว็บไซต์วิกิพีเดียด้วย ทั้งนี้คำสั่งเด้งฟ้าผ่าครั้งนี้ยังไม่มีรายละเอียดเป็นที่แน่ชัดว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่สนใจของชาวโลกออนไลน์ จนหนังสือพิมพ์ บี บี ซี ไทยได้นำไปโพสต์หัวข่าวใจความว่า บิ๊กโจ๊กย้อนรอยเส้นทางรุ่งและร่วง ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลโดย บี บี ซี ไทย เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลงนามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลหรือบิ๊กโจ๊ก พ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แทน สื่อไทยหลายแห่งเรียกว่าเป็นการเด้งฟ้าผ่าของนายพลหนุ่มผู้ก้าวหน้ารวดเร็วในเส้นทางตำรวจ ที่หลายฝ่ายมองว่านายตำรวจเจ้าของฉายาโจ๊กหวานเจี๊ยบผู้นี้ จะได้ก้าวขึ้นเป็นผบ.ตร.สักวันหนึ่งข้างหน้า ชื่อของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เป็นที่รู้จักมักคุ้นจากการจัดการในกรณีนางสาว ลาฮาบ โมฮัมเหม็ด แอลเคนูน หญิงสาวชาวซาอุดิอาระเบีย วัย สิบเก้า ปี ที่ถูกกักตัวที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในกรณีสาวอังกฤษ ที่อ้างถูกขืนใจบนเกาะเต่าเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว รวมถึงกรณีเรือฟินิกซ์ล่มที่ภูเก็ตเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว และปฏิบัติการการทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ ปฏิบัติการปราบปรามเงินกู้นอกระบบและคืนโฉนดทั่วประเทศเป็นต้น หลังข่าวการย้าย ปรากฏว่า เฟซบุ๊ก เพจของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล ซึ่งเป็นช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์และเสนอภารกิจส่วนตัว ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์รวมทั้งภารกิจของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ถูกปิดไป รวมทั้งอินสตาแกรมที่ชื่อว่าสุรเชษฐ์หักพาลด้วย นอกจากผลงานที่ปรากฏตามสื่อต่างๆมากมายต่อเนื่อง พลตำรวจโทสุรเชษฐ์เป็นที่รู้จักในฐานะนายตำรวจที่มีความก้าวหน้า ได้รับเลื่อนยศเร็วที่สุดคนหนึ่ง บทความโดยเว็บไซต์ The People ซึ่งสัมภาษณ์และเขียนถึงผู้คนในหลากหลายวงการระบุว่า พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ กว่าปี จากการเลื่อนตำแหน่ง จากยศร้อยตำรวจตรีสู่ยศพลตำรวจโทด้วยวัยเพียง สี่สิบแปด ปี เว็บไซต์มติชนบอกว่านับได้ไม่กี่คนหากพูดถึงนายพลอายุน้อยในประวัติศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เส้นทางของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์อาจเทียบได้กับ พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ อดีตผบตรซึ่งก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดด้วยวัยเพียง ห้าสิบหก ปี หรือพลเอก ฉักจักรทิพย์ชัยจินดาหรือบิ๊กแป๊ะผบตรคนปัจจุบัน ซึ่งติดยศ พลตำรวจตรีตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่า การถูกส่งเข้ากรุในครั้งนี้จะเป็นการสิ้นสุดของนายตำรวจที่สื่อไทยเรียกว่าดาวฤกษ์พุ่งแรงหรือไม่ บี บี ซี ชวนทำความรู้จักกับเส้นทางอาชีพของนายตำรวจผู้นี้กัน พลตำรวจโทสุรเชษฐ์เริ่มรับราชการในกองบัญชาการตำรวจนครบาลก่อนได้เลื่อนตำแหน่งสูงเป็นสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง สี่ กองกำกับ ห้า จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายตำรวจ ราชสำนักเวร ก่อนจะได้รับแต่งตั้งจากวุฒิสภาให้เป็นกรรมาธิการวุฒิสภา และผู้ปฏิบัติงานประจำวุฒิสภา ในตำแหน่งผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ เขาเป็นผู้ริเริ่มนำเครือข่าย องค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศหรืออินเตอร์โพล กระทรวงต่างประเทศและองค์กรไม่แสวงหากำไรเข้ามาร่วมมือกันปราบปราม ขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติโดยมีผลงานจับกุมเครือข่ายค้ามนุษย์ข้ามชาติที่หลอกลวงเด็กและผู้หญิงไปค้าประเวณีหลายประเทศ ตำแหน่งสำคัญในเวลาต่อมาคือผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นบ้านเกิด ก่อนจะได้รับเลื่อนขั้นสูง เป็น รองผู้บังคับการจังหวัดสงขลาเป็นผู้บังคับบัญชาศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาส่วนหน้าดูแลสี่อำเภอ เมื่อมีภัยก่อความไม่สงบชายแดนใต้ซึ่งมติชนระบุว่าบทบาทนี้ส่งผลให้เขาได้รับสิทธิ์การนับอายุแบบทวีคูณ สำหรับใช้รับเอานับอาวุโสในการแต่งตั้งเช่นเดียวกับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ เว็บไซต์ The People ระบุว่าในช่วงเวลารัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเริ่มมีคนสังเกตเห็นความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่าง สุรเชษฐ์กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นรัฐบาลคสช.ซึ่งพลเอกประวิตรกลับสู่เส้นทางทางการเมือง สุรเชษฐ์ได้รับการรับตำแหน่งผู้บังคับการประจำสำนัก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทำหน้าที่ประสานงานนายกรัฐมนตรีมีความใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นเขาได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวต่อมาเป็นผู้บังคับการตำรวจ สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่ง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ก่อนถูกสั่งโยกย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้ อดหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่หลายฝ่ายจะคาดเดาว่าการถูกเด้งฟ้าผ่าอาจมีนัยยะทางการเมือง นอกจากมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรแล้วเว็บไซต์มติชนรายงานว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เคยเปิดเผยกับสื่อหลายสำนักว่าบิดาของเขาเป็นนายตำรวจชั้นประทวน เคยทำงานใกล้ชิดกับพลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์อดีตผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจซึ่งเป็นบิดาของ พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์อดีตผบตรและคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรอดีตภริยา นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างไรก็ตาม พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ปฏิเสธว่าตนเองไม่ใช่บ้านไม่ให้เด็กของบ้านดามาพงศ์อย่างที่ร่ำลือ เป็นที่น่าสนใจว่าเส้นทางของนายตำรวจวัย สี่สิบแปด ที่เหลืออายุราชการอีก สิบสอง ปีจะดำเนินต่อไปอย่างไร ทันทีที่ หนังสือพิมพ์ข่าวสดได้เอาบทความดังกล่าวของ บี บี ซี มาโพสต์หัวข่าว ชาวเน็ตได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเรื่องการหายตัวลึกลับ รวมถึงการมีคำสั่งปลด บิ๊กโจ๊กกันมากมาย อาทิเช่น คนที่ให้กำลังใจแบบมั่วๆ ศึกษาหาข่าวดีๆก่อนนะครับ นายตำรวจคนนี้มีข่าวทุจริตเรื่องรถเช่ามูลค่า เจ็ดสิบ ล้าน ถ้าไม่มีมูลความจริงคงไม่โดนย้าย เขาอาจไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณคิด เหรียญมีสองด้าน การทำงานสร้างภาพก็เช่นกัน ในขณะเดียวกันก็มีคนมาโต้แย้งเป็นต้นว่า ก็ให้คนสั่งออกมาพูดสิ ประชาชนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอก อีกความคิดเห็นแย้งหนึ่งว่า แค่ เจ็ดสิบ ล้านถึงขั้นย้ายกันเลยหรือ เรื่องดังกล่าวยังไม่ได้ฟ้องร้องเป็นคดีความ ผมคิดว่าเป็นการย้ายเพราะการเมืองมากกว่า มีอีกความคิดเห็นแย้งว่า แอบอ้างเบื้องสูงรับสวย อีกความคิดเห็นหนึ่งแย้งว่าสนามม้าครับ อีกความคิดเห็นหนึ่งแย้งว่าเป็นไงล่ะ เที่ยวไล่จับแต่ความผิดของคนอื่น ที่ความผิดของตัวเองพยายามปกปิดจัง สุดท้ายความลับไม่มีในโลก ความคิดเห็นแย้งต่อไป ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ มันเป็นเรื่องใหญ่กว่านั้น ข่าวที่รายงานแค่นั้นบิ๊กโจ๊กเด้งไม่ได้หรอกครับ คนในเขาทราบกันดี อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ เด็กข้างไข่ไอ้ป้อม อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ เด็กน้อย อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่า มันเป็นเรื่องแบบว่าถึงตายก็ตอบไม่ได้ อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ ผมเคยบอกพี่โจ๊กแล้วอย่าเล่นใหญ่ อย่าห้าวเกินตัว ถึงพี่จะมีตือโป๊ยไก่หนุนหลัง แต่พระถังทำจังท่านไม่ชอบคนไหว้หน้าหลังหลอก อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ ก็ไม่จัดการคนที่ใช้คำพูดว่าร้ายทูลกระหม่อม แต่เลือกไปจัดการประชาชนที่ตรวจสอบความยุติธรรมจากกกต.สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ นี่คือสิ่งที่สังคมไม่อยากให้มีต่อไป กับบางเรื่องบางอย่างที่ดูอึมครึมเหลือเกิน สื่อไม่กล้านำเสนอข่าว หรือวิพากษ์วิจารณ์ค้นหาความจริง ข้าราชการผู้ใหญ่นักการเมืองที่มีอำนาจปิดปากเงียบกริบ ปล่อยให้สังคมคาดเดาแล้วก็ปากต่อปากว่ากันต่างๆนานา เหมือนประเทศอยู่ในแดนสนธยา ถือเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะเป็นการสะสมแก๊สที่ไม่มีทางระบายรอวันระเบิด อีกความคิดเห็นหนึ่ง นี่แหละประชาธิปไตยแบบไทยๆที่เราคนดีต้องการ อีกความคิดเห็นนะครับ แบบไม่พอใจใคร เฟซก็หาย ไลน์ก็หาย วิกิก็ลบ ชีวิตก็หายไป อีกความคิดเห็นนะครับ แบบนี้สิ พวกชั่วที่กฎหมายทำอะไรมันไม่ได้ ต้องโดนแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังมีความเห็นว่า ใครที่คิดว่าไอ้โจ๊กมันทำงานดี คิดใหม่นะ มันเป็นแค่ตัวล้วง ล้วงทุกงานที่มีเอี่ยว มีส่วย ใครไม่จ่ายกูจับ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไปจับตอที่ไหน มันเริ่มใช้อำนาจเกินขอบเขตตัวเอง เริ่มแอบอ้างเบื้องบนรับประโยชน์ เป็นยุคที่ส่วยแพงที่สุดตั้งแต่มีมา ตำรวจเองยังบ่น อินเทอร์เน็ตมันไปไกลกว่ากะลา ลองเสาะหากันดู เท่าที่กูรู้มีประมาณนี้ อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ ที่บิ๊กโจ๊กทำหลายอย่าง คือเขาได้รับหน้าที่ให้ไปทำครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆไปทำไปเสือก จะบอกว่าไอ้เรื่องเกินหน้าเกินตา มันเรื่องขี้ประติ๋ว เรื่องรถเช่าของที่โดนอยู่ก็เรื่องเล็ก ประวิตรเป่าทีเดียวเรื่องก็เงียบแล้ว มันใหญ่กว่านี้ครับ ในขณะนี้ยังไม่มีใครติดต่อบิ๊กโจ๊กได้เลย ที่บ้านนายดาบพ่อบิ๊กโจ๊ก มีแต่ทหารตำรวจไปคอยดูแลอำนวยความสะดวก คิดว่าปกติไหมล่ะ เฟซอินสตาแกรมทวิตเตอร์ของบิ๊กโจ๊กปิดไปแล้ว รวมถึงเพจขายของออนไลน์ของภรรยาของเขาก็ปิดปลิวไปแล้วเหมือนกัน วิกิพีเดียก็ลบข้อมูลประวัติไปด้วย ที่ให้ข้อมูลมาค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ คือ บิ๊กโจ๊กถูกจับไปแล้วเมื่อค่ำวันศุกร์ รายละเอียดเพิ่มเติมผมไม่ขอลงให้ไปหา อ่านเอาเอง มีข่าวว่ามีหน่วยเจ้าหน้าที่ลึกลับ บุกจับบิ๊กโจ๊กกลางดึกของคืนวันศุกร์ที่โรงแรมพูแมน คิงพาวเวอร์ นี่คือแดนสนธยาแห่งกาลาแลนด์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ ขอบคุณครับ